ลงสิวะ ยังไม่ลงอีก ต้องหาที่ระบาย เมียจ๋า ช่วยพี่หน่อยนะ
เอ้ยไม่เอา ฉันไม่เอาอ่ะ ฉันเหนื่อย
นะช่วยพี่หน่อยนะเนี่ย มันชี้แล้วเนี่ยพี่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอาจารย์เมียจ๋านะ
ได้จ้ะ เดี๋ยวฉันช่วย
จ้ะ โอ้
ไง ลงแล้วนะ คนจะนอนกวนอยู่ได้ น่ารำคาญ อันเก้าเล็กเท่าเสี้ยนหนามส่งผัวเก่าฉันก็ไม่ได้เลย
เองเอาหมอนมาตีไข่ข้าเนี่ยยังไม่เจ็บเท่าเองเนี่ยบอกว่าของข้าเนี่ยเท่าเสี้ยนหนามทำไมของข้ามันเล็กมากหรือไง
เออเล็กสิ ฟินก็ไม่ฟิน
ของข้าไม่ได้เล็กเว้ยของเองอะหลวม
เออ ก็ต้องหลวมสิ ก็ของผัวเก่าฉันเนี่ยนะ ขนาดยังไม่ชูฉันอ่ะ ก็อันเท่าต้นงิ้วเนี่ย จบนะ
ได้คืนนี้มึงเจอ
ไอ้ป๊อปก็บอกให้มึงไปนอน
แล้วดาวมาคบพี่ทำไมอะ
ก็พี่นิสัยดีไง
ดีไปก็เท่านั้นแหละ
โอ้ อะทำเองแล้วกัน รีบๆทำจะได้นอน
ไม่เอาแล้ว
เฮ้ย ทำอะไรวะ น่าเครียดเชีย
หาวิธีเพิ่มขนาดกระปูอยู่อะ
ฮะ เพิ่มขนาด ไอ้นั่นอะนะ
เออดิ อุ้ย นี่ไง ฉีด Up Size on the Beach เพิ่มขนาดกระปู500เองเหรอวะ เอาวะเอาวะเอาวะ
ไหนดูดิ
นี่ไง
เฮ้ย น่ากลัวว่ะ จะทำไปทำไมวะของเดิมก็ดีอยู่แล้ว
ดียังไงวะฮะ ถ้ามันดีจริงเนี่ยเมียกูก็ให้กูแล้วปะ
นี่มึงอย่าบอกนะ ว่าเมียมึงอะไม่ยอมให้มึง
ขำกูไม่ตลกนะเว้ย มันอะเอากูไปเปรียบเทียบว่า ของพี่เนี่ย อันเท่าเสี้ยนหนามของผัวเก่าหนูอ่ะ อันเท่าต้นงิ้ว มึงเจ็บปะล่ะ
เฮ้ย อย่าคิดมากดิวะ มันอาจจะเป็นเพราะอย่างอื่นก็ได้ ขนาดของกูอะ อันแค่เนี้ย สาวๆยังติดตึม
กูไม่สนหรอกเว้ย มันมาบอกว่าผัวเก่าของมันเนี่ยเท่าต้นงิ้ว กูยอมไม่ได้ กูจองเลยดีกว่า มา ได้วันนี้ด้วย แจ๋ว
เอาจริงเหรอวะ
จริงดิ เฮ้ย ไปส่งกูหน่อยดิ
เฮ้ยไม่เอา กูไม่อยากเห็นกระปูมึง
เอ้ย มาเถอะนะเร็วเร็วเร็ว
ไอ้ป๊อป กูว่ามันแปลกๆว่ะ กลับเถอะ
เฮ้ย กลับไปไหน หมอคนเนี้ยเขาเชื่อถือได้
ถอดกางเกงดิ
ถอดตอนนี้เลยครับ
ถอดเลย
เฮ้ย เดี๋ยว หมอคะ ไอ้ป๊อป เดี๋ยวกูไปรอข้างนอกนะเว้ย
ไอ้มึงวะ อ่ะหมอครับนี่
ยืนดิยืนดิ เฮ้ย อากาศยังไม่เย็นเลย แล้วมันหดอะไรขนาดนั้นวะ
โอ้หมอก็พูดไป
เอ็งจะเอาประมาณไหน
หมอ เอาเท่าต้นงิ้วเลยนะครับ
อย่างเอ็งเนี่ย มันต้องเข็มนี้ รับรอง ใหญ่แน่นอน เอ็งพร้อมหรือยัง
พร้อมครับหมอ
มา
เอาเลย
โอ้โห
ไง สุดยอดใช่ไหมล่ะเพื่อน คราวนี้แหละ เมียกูต้องร้องขอชีวิตแน่ กลับเว้ย กูพร้อมจะออกศึกละ
กูเตือนมึงแล้วนะไอ้ป๊อป โอ้ยแล้วดูเดิน
เมียจ๋า
โอ้ยอะไรอีกเนี่ย
นี่
พี่ไปทำอะไรมาทำไม มันใหญ่โต อุบาทไว้ขนาดเนี้ย ฉันขอจับหน่อยได้ไหมอ่ะ
เชิญเลยสิจ้าเมียจ๋า โอ้
เอา เป็นไรอ่ะเจ็บเหรอ
อ๋อเปล่าจ้า
แบบนี้สิ ที่เรียกว่าต้นงิ้ว
เชิญปีนป่ายได้ตามสบายเลยนะจ๊ะเมียจ๋า
เอ้ย อี ทำไมมันเหม็นขนาดเนี้ย ดูสิมีรอยช้ำด้วยอ่ะพี่ไปทำอะไรมาเนี่ย
ฉีดจ้ะ Upside on the beach ก็เมียบอกว่าชอบใหญ่ๆไม่ใช่เหรอ
พี่ไปทำมาเท่าไหร่กี่พันฮะ
5จ้ะ
5,000มึงไปเอาเงินมาจากไหน
โอ๊ยไม่ใช่500จ้ะ
500
โอ๊ย
ไอ้ผัวโง่เอ้ย ผัวไม่รอดแน่ดูทรงละ ทำใจไว้เลยมีตัดแน่พรุ่งนี้ฉันจะพาไปหาหมอ ถามจริงเหอะอาการตอนนี้เป็นไงเนี่ย
ปวดจ้ะ
ถอดเถอะค่ะ
ถอดสิ
อายหมออ่ะ หมอก็สวยซะด้วย หมอครับ ไม่มีหมอผู้ชายหรอครับ
ไม่ต้องอายหมอหรอก หมอเห็นมาเป็นพันๆอันแล้ว เดี๋ยวหมอจะช่วยไม่ทันนะ
เร็วๆสิ เดี๋ยวก็โดนตัดหรอก
จ้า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  งั้นถอนเลยนะครับ
โอ้โห บวมเป่งเลยนะคะ น่าจะอักเสบแล้วก็ติดเชื้อด้วย เดี๋ยวหมอจะทำแผลให้แล้วก็จ่ายยาให้นะคะ
ครับ
ตุนสี ตุนสี
ค่ะ
นี่จ้ะ ใบสั่งยา
ค่ะ เอามองมองเดี๋ยวกูต่อยตาแตกเลยนี่
รู้ไหมคะว่ามันอันตรายมากเลยนะ ของเดิมก็ดีอยู่แล้ว
ไม่ดีครับหมอ เมียผมเนี่ยดูถูกว่าผมของเล็กนิดเดียว เขาก็เลยไม่ยอมให้ผมมีอะไรด้วยครับ
ความจริงแล้วมันไม่ได้อยู่ที่ขนาดนะคะ มันอยู่ที่
การเล้าลมและจังหวะเวลาค่ะ
ใช่ค่ะ
แหม คนทำงานมาเหนื่อยทั้งวัน ไอ้นี่ก็จะย่องอยู่นั่นแหละ อีเด้ๆๆไปกลับบ้าน
ยังค่ะ ยังกลับไม่ได้นะคะ เดี๋ยวรอให้ตุ่นสีมาทำแผลให้
ฮะ ตุนสี ผมไม่เอาครับหมอ
หมอขอตัวก่อนนะคะ
หมอ หมอ
มาแล้วค่ะ คนไข้ถอดกางเกงรอได้เลยนะคะ
หมอ ผมไม่เอากระเทยหมอ ผมจะเอาผู้ชาย หมอ หมอช่วยผมด้วย หมอ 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 หมอช่วยผมด้วย หมอ หมอโอ้ยอะไรมึงเนี่ย